Totomo.
วันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าเย็นฉ่ำน้ำค้างย้อยเยือกฟ้าพาหนาวครับเป็นไซไฟเล่มสุดท้ายในชุดหนังสือเดือนช่วงดวงเด่นฟ้าดาดาวเขียนโดยวินเรียววารินจากสำนักพิมพ์หนึ่งหนึ่งสามก็อยากจะบอกว่าหนังสือทั้งสี่เล่มในชุดเดือนช่วงดวงเด่นฟ้าดาดาวมาจนถึงเล่มนี้เนี่ยแต่ละเล่มก็จะมีเรื่องสั้นเกี่ยวกับแนววิทยาศาสตร์เป็นตอนๆส่วนตัวก็แอบเชียร์ครับอยากให้มีคนเอาหลายๆเรื่องทั้งสี่เล่มเนี่ยนะไปทำเป็นซีรีส์ครับมันน่าจะสนุก feel อารมณ์แบบเหมือนดู Black Mirror เหมือนดูซีรีส์เรื่องอนาคตที่เราเคยได้ดูกันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับวันนี้จะมาโม้ตอนตอนหนึ่งที่ผมชอบครับในหนังสือเล่มนี้ครับเย็นฉ่ำน้ำค้างย้อยเยือกฟ้าพาหนาวตอนตอนนั้นมีชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในอนาคตนั่นเองครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ครับวรวรรณกำลังรอภรรยาเนี่ยเข้าไปทำกิฟต์ครับอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งและระหว่างนั่งรอเนี่ยเขาก็มองไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาคุ้นมากเลยทีเดียวครับแล้วสักพักผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็เดินมานั่งคุยกับเขาครับบอกว่าเขาเนี่ยชื่อวรเวทเดินทางมาจากอนาคตในอีกประมาณสี่สิบปีข้างหน้าซึ่งเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นลูกของวรวรรณครับโอ้โหวรวรรณได้ยินปุ๊บช็อกเลยทีเดียวฮะว่าเอามายังไงเนี่ยอะไรเงี้ยโม้หรือเปล่าครับวรเวทก็บอกวรวรรณพ่อของเขาครับว่าเดี๋ยวกำลังจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้บ้างครับถ้ามันเป็นตามนั้นจริงเนี่ยให้วรวรรณเนี่ยตามไปหาวรเวทที่ร้านกาแฟข้างล่างครับเขามีอะไรอยากจะคุยด้วยนั่นเองครับพอวรเวทไปแล้วเนี่ยตัวพ่อวรวรรณเนี่ยนะก็นั่งอึ้งนั่งงงอยู่แต่แป๊บเดียวครับเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นเป็นฉาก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 ตามที่วรเวทบอกทั้งหมดเขาเลยแบบเฮ้ยมันจริงนี่หว่าเขาก็เลยตามลงไปหาวรเวทที่ร้านกาแฟด้านล่างครับแล้วก็เริ่มต้นพูดคุยกันวรวรรณเนี่ยก็ถามวรเวทว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัววรเวทก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยมีเจตจำนงอิสระที่สามารถจะไม่อยากเกิดก็ได้ตัววรวรรณก็ถามว่าทำไมอ่ะในอนาคตมันไม่ดีเลยเหรอวรเวทก็บอกว่ามันก็ไม่ดีจริงๆแม้ว่าจะมีอะไรดีๆอยู่บ้างแต่ตัวเขาขอย้ำว่าเขาไม่อยากเกิดจากนั้นวรวรรณก็เริ่มซักถามลูกที่มาจากในอนาคตของเขาครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ วรวรรณถามวรเวทว่าเมืองไทยในอีกสี่สิบปีข้างหน้าเป็นยังไงบ้างวรเวทตอบว่าบริโภคนิยมเต็มตัวคนก็ยิ่งโง่โลภและขี้เกียจแล้วก็ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นเลยและแถมยังนิยมของแพงเหมือนเดิมด้วยแล้วด้านวิทยาศาสตร์ล่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วด้านการศึกษาล่ะในตอนนั้นเลิกสอนภาษาอังกฤษแล้วเพราะว่าต้องพยายามเน้นสอนภาษาไทยเพื่อให้เด็กๆกลับมาพูดให้ชัดเหมือนเดิมได้เสียก่อนแล้วการเมืองล่ะนักการเมืองยังนิยมเล่นลิเกเหมือนสมัยคุงคือตัววรเวทเนี่ยเขาก็พูดไม่ค่อยชัดด้วยนะครับคำว่าคุณนี่เขาก็จะเรียกว่าคุง งองูนี่ฮะเล่นลิเกเหมือนสมัยของคุณแล้วก็ในตอนนั้นความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกเป็นที่เรียบร้อยด้วยแล้วคุณภาพชีวิตล่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยตอนนั้นเนี่ยเป็นภูมิแพ้เพราะฝุ่นอากาศแปรปรวนมากแถมเป็นพิษด้วยน้ำท่วมทุกปีและที่ภาคเหนือก็มีหิมะตกบางจุดด้วยอีกต่างหากวรวรรณก็ถามวรเวทว่าอ้าวทำไมล่ะวรเวทก็บอกว่าก็ตัดต้นไม้กันจนเหี้ยนเลยนะตอนนั้นแทบไม่เหลือแล้วและที่สำคัญคือตรงไหนน้ำเน่าก็ใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการเอาดินไปถมแล้วมาว่ากันเรื่องของการคมนาคมล่ะวรเวทก็บอกว่าณตอนนั้นรถติดมากยิ่งกว่าตอนนี้เข้าไปอีกแต่ละบ้านนี่มีรถกันแทบจะคนละ สองสาม คันแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาเน่าก็เลยถมกลายเป็นถนนด้วยอีกต่างหากแล้วเรื่องเศรษฐกิจล่ะวรเวทก็บอกว่ารุ่งเรืองดีมีการตั้งกระทรวงการพนันแห่งชาติมีบ่อนทุกตำบลและมีลอตเตอรี่ออกทุกวันแล้วการศึกษาล่ะยังให้ท่องจำเหมือนเดิมแล้วการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มาเที่ยวไทยแล้วเพราะสนามบินสกปรกและแท็กซี่ฟันยับวรวรรณบอกวรเวทว่าที่เล่ามาทั้งหมดดูคุณไม่มีความสุขเลยนะทำไมไม่ลองไปเข้าวัดล่ะวรเวทบอกว่าตอนนี้ที่วัดมีแต่ให้แก้กรรมและแก้กันได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย หลังจากวรเวทเล่าเรื่องราวให้วรวรรณฟังครับว่าอนาคตมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเขาก็กลับมาขอร้องที่คำเดิมครับว่าเขาขอใช้เจตจำนงอิสระของเขาไม่ให้ตัวเขาเกิดขึ้นมาเถอะวรเวทขอร้องจนวรวรรณเนี่ยในที่สุดก็ใจอ่อนแล้วก็วรวรรณก็เลยรีบเข้าไปโน้มน้าวภรรยาของเขาครับว่าให้หยุดทำกิฟต์เถอะจากการที่เขาได้คุยกับวรเวทที่มาเล่าเรื่องราวในอนาคตแล้วเขาขอแสดงเจตจำนงของเขาครับว่าไม่อยากจะเกิดนะโน้มน้าวจนในที่สุดเนี่ยภรรยาของวรวรรณก็ยอมครับยกเลิกการทำกิฟต์นั่นเองครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็เดินเข้ามาพอดีพร้อมกับบอกทั้งคู่ว่าคุณทำกิฟต์ไม่ได้แล้วเพราะว่าผลเลือดของคุณเนี่ยดันไปสลับกับคนอื่นครับมันทำให้ทั้งวรวรรณและก็ภรรยาของเขาเนี่ยโล่งอกเลยแต่ว่าคำตอบหลังจากนั้นของคุณหมอที่บอกออกมาเนี่ยแหละครับที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยช็อกกันเลยทีเดียวเพราะคุณหมอบอกว่าแต่ผลเลือดของคุณนั้นมัน เป็นอะไรนั้นต้องไปติดตามกันครับในตอนตอนนี้นะฮะตอนที่มีชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในอนาคตครับสนุกเลยทีเดียวแล้วก็เหมือนกับคุณวินเลียววารินเนี่ยนั่ง time machine เขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเลยเพราะปัจจุบันก็ยังเป็นประมาณนี้อยู่หนักนะก็ไปติดตามกันครับในหนังสือเล่มนี้ครับเย็นฉ่ำน้ำค้างย้อยเยือกฟ้าพาหนาวครับ
Totomo.